ใส่กระตับพี่น้อง อืม เข้าใบตับ โอ้ แจ่วแซ่บแฮง ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบนะครับมากับบรรยากาศทงนาคือเก่าพี่น้องทงนานี่อู้เขาเขียวงามพี่น้องน้ำมาหลากเลย ที่เคยนางน้ำแกงตัวนั้นตัวนี้คนละมองเลยครับห่างกันบักอย่างไกลนะพี่น้องหนีน้ำแกงมาพี่น้อง แดนนี้มาพี่น้อง นี่ครับ เนื้อสันนะพี่น้องมึงเนื้อสัน ตับ ครับเนื้อสันเราตับ ตับคันนานะครับคันแทนาสามสิบกี่พี่น้อง จัดเต็มระบบคือเก่าพี่น้องจัดชุดใหญ่ ครับแก้วขี้เพียพี่น้องนี่ครับ แก้วขี้เพียพี่น้องข้นๆเลยครับปรุงมาเองเลยบ่ได้ปรุงให้พี่น้องมึง มานั่งกลางทงนาแดดเปรียงๆ <laughs> ตอนแรกมันห่มอยู่พี่น้อง อันนี้ขี้เพียแล้วพี่น้อง เลยสิมาใส่นี่ให้พี่น้องมึงอีกเนี่ย นี่ครับ ดีนะพี่น้องเนาะใส่มันขมไปเลยเนี่ยนี่ขมขมเองเสียพี่น้อง นี่ครับ ขี้เพียขมๆเราใส่ดีลงไปอีกพี่น้อง นี่โอ้ยังขนเลยพี่น้องมึงมือนี้ได้ขี้เพียคนๆมาเลยครับ มีบักพริกหน่วยพี่น้องลูกโดดกระเทียม แล้วก็ผักหลายพี่น้องเป็นผักชะพู ผักอีเลือดบรรเทานี่บักแตงบักทั่ว ทั่วพูต้นหอมผักชีแล้วก็โหระพาพี่น้อง เอาเข่ามากินแก้มไปน้ำอยู่พี่น้อง กินเข่าห้องทองไปน้ำนะครับ แต่ของพวกนี้นะพี่น้องเนาะ ขันที่แสบก็มันนี่ต้องดับคาวไปก่อนก็ขออนุญาตแก่ข้าวได้พี่น้องเด้อ สำหรับผมแล้วแก่ข้าวแล้วกินยังกระแสบนะครับอย่าว่ากันนะครับ <laughs> แดดออกมาอีกแล้ว บ่ได้สนับสนุนให้แก่ข้าวตามนะพี่น้องเด้อแล้วก็บ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวมันเป็นความชอบส่วนตัวพี่น้อง แก่ข้าวแล้วกินยังกระแสบ พายุเขากำลังหายออกไปพี่น้องแต่ว่าฝนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฟ้าครึ้มเดี๋ยวแดดออกนี่เมื่อกี้ฟ้าครึ้มแดดออกมาอีกแล้วพี่น้อง บ่ใช่ปัญหามาขออนุญาตแก่ข้าวพี่น้อง เอ้ย ครับ กับฝากพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าเขามารับชมแล้วบ่ท่านได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจได้พี่น้องนะ โอ้ย ใส่บีเข้าไปละ อือหือ ผมตายบ่เรื่อง อ่ะตัวนี้ออกก่อนสั่น ได้เนื้อสันได้พี่น้อง โอ้เนื้องามงาม มีพี่น้องทักมาอยู่คือบ่หั่นมาก่อน ผมว่าหั่นไปนำกินไปนำ มาหั่นค่าเขียงให้พี่น้องเมืองนะครับ มันแสบนะพี่น้องเนาะ นี่ สี่คูณสี่สิบคูณสิบไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เนื้องามงามแม่พี่น้อง สร้างเขียงเพิ่นได้ว่าเนื้อสัน เพิ่นจัดเนื้อสันให้งามเลยพี่น้อง นี่ก็คันนา โอ้ คันแทนาเป็นตาแสบครับยำแหลกวะเนาะ อืมเอาแต่คันนาเลยเอาคันแทนาเอาไว้ทั้งนี้ โอ้เป็นตาแสบ มื้อนั้นก็เอาไปต้มเปื่อยเนาะพี่น้องคันแทนานี่มื้อนี้กินแบบสดๆพี่น้อง ก็สิยำแสบโอ้ แล้วก็ตับนี่มึงพี่น้อง ครับตับ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเอามานี่คือผมอยากซอยค่าเคียงให้พี่น้องในเมืองนะครับ ว่านี่กินค่าเคียงมันจังสี่ละพี่น้องมันแสบ โอ้ตับ ตับยอนบ่เขินตับยอนพี่น้อง อ่ะอันนี้ฉีกเอาอ่ะเอาตรงนี้ก่อน มา พี่น้องมายับเข้ามาลุยเลย ก่อนอื่นกะ เอาอันนี้ก่อนนี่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  เอาขี้เพียพี่น้องเมืองก่อน คุยขี้เพียคุยขี้เพีย อืม ขมขมมาหวานใส่ ตับหวาน อืม อืม โอ้ จับ อันนี้นะ อืมหยาบอยู่แต่พอยำได้ อืม สาธิกิจสีเอาพี่น้อง ใส่กระตับ อืม ตอนแรกแดดมันบ่ได้มากสิเลยพี่น้อง ปางขึ้น โอ้ ลืมลืม มีบักดินฟานนะพี่น้อง อืม อืม ผักหลาย ไปกินผักยังก่อน ใส่กระตับพี่น้อง อืม เข้าใบตับ โอ้ แจ่วแสบยัง อืม ตับหวานแซ่บไหม อืม คะน้า อืม หยาบอยู่ จะได้หอม ฉันจะยิบเนื้อสันอยู่เอาเนื้อสัน โคตรเจียวแซ่บ อืมพอครับ ใหญ่มาโลนึงพี่น้อง เนื้อสันงามๆเลย อืม มาจากเมืองว่ากระเทียมพี่น้อง อันนี้เรากินกระเทียมน้ำ เข้าไปตับมาแซ่บพี่น้อง เอาตับยอนพี่น้อง เขาว่าตับยอนนี่หวาน หวานอีหลี อือ แจ่วข้น อืม เราจะสด เมื่อสดตักเอาไปหนัง สุดยอด เอา โอ้ เอาหั่นตับไปก่อนพี่น้อง อืม ตับแซ่บนะตับหวานเลย บอกกำลังสิพันตับแนมหาตับบ่เห็นเอาพันตับอีก นี่พี่น้อง แดดบ่มีปัญหาหรอกพี่น้อง ตอนแรกมันบ่มานะแดด เอานี่พี่น้อง คุยเลยคุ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 ย เอาใบเนื้อน้ำ เนื้อสัน อ๋ออยู่นี่ แซ่บทุกอย่างพี่น้อง ผักกะหลาย จะสิกินผักยังก่อน ลองนี่นะพี่น้องเนาะ ตับ คันแทนา แล้วก็เนี่ย เอา คำใหญ่ๆมึง โอ้ อืม โอ้แดด แดดมันงองพี่น้อง ตอนแรกมันบดล่ะ โอ้ มันแจวพี่น้อง คนๆเลย แจ่วคน นี่ออกเหี่ยวแป๊บนิดนึง แต่ว่าแสบอยู่ แต่หวานนี่ที่พี่น้อง อืม โอ้ยแจ่วข้นดีเลย จับ โอ้ เอา ตามไปก่อน มันแซ่บ ฮ้อนแดดไหมพี่น้อง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเดี๋ยวครึ้ม เอา อืม แซ่บอยู่พี่น้อง ต้นตั้งกล่องนี่มันแดดมันครึ้มนะพี่น้องมันบด ถ่ายมาเรื่อยๆแดดออก เดี๋ยวฮ้อนแดดเดี๋ยวกินให้พี่น้องมึงซ้ำนี่ก่อน มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาแสบครับ ซอยจุนะพี่น้องเต็มระบบเลย ได้มาโลนึงพี่น้องได้เนื้อสันมาโลนึง ทั้งตับทั้งสามสิบกีบทั้งคะน้านะครับโอ้ยแสบแจ่วเพียมื้อนี้แสบเลยพี่น้องครับ แดดไร นั่งตากแดดแล้วไม่เป็นแดดไรแล้วพี่น้องนั่งตากแดดมันร้อนล่ะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องนะครับก็คือเก่ากับฝากพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอิแอบแซบนะครับถ้าเขามารับชมแล้วเพื่อนไหนกดไห้ก็กดไห้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ